สาวเขมรคนนี้นะครับท่านผู้ชมนะถึงกับคิดสั้นนะเนื่องจากว่าร้านขายเสื้อผ้าของเธอนะครับพี่น้องน้ำท่วมหนักนะจนวันนี้นะพี่น้องเธอไม่มีทางออกนะก็จำใจนะครับพี่น้องจบชีวิตตัวเองนะซึ่งคลิปนี้ก็มันเผยแพร่ออกมานะในช่องของเธอซึ่งบอยอดเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่หาคลิปมาให้ทุกคนได้ดูเนาะให้คนไทยได้ดูเพราะเหตุนี้แหละหนึ่งและทำไมเขาถึงอยากจบชีวิตตัวเองหนึ่งนะคือเขาเนี่ยไม่มีใครช่วยเนาะไม่มีรัฐบาลเนี่ยจะออกมาช่วยรัฐบาลฮุนเซนเนี่ยคือเขาขอร้องเลยนะไม่ช่วยเนาะแล้วสิ่งที่สำคัญคือวันนี้บาปซ้ำกรรมซัดขาดรายได้เนาะขาดการช่วยเหลือจากประเทศไทยท่านผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้นะก็มีรายได้จากที่ประเทศไทยช่วยเหลือเนี่ยมาตลอดนะครับพอวันนี้นะไม่มีทางการไทยไม่มีภาครัฐเลยว่าเอกชนของไทยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็ทำให้สาวคนนี้ถึงกับคิดสั้นนะครับพี่น้องจบชีวิตตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันแสดงให้เห็นถึงการที่เขมรไม่มีไทยขาดใจนะครับท่านผู้ชมนะเขมรไม่มีไทยถึงกับขาดใจอย่างชาวเขมรคนนี้นะถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้หนึ่งได้เงินเยียวยาจากประเทศไทยเนาะบางปีเนาะพี่น้องก็ไปมอบของใช้ของซอยเนาะช่วยเหลือนะบางบางปีก็ถือว่าเอาเงินไปช่วยเหลือเยอะมากนะครับพี่น้องแต่วันนี้ปีนี้ไม่เหมือนแต่เก่าครับขาดไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สาวคนนี้ไม่มีทางออกไม่มีทางไปเนาะจำใจนะพี่น้องต้องตุยสถานเดียวเท่านั้นแน่นอนว่าเขมรเนี่ยเขาอยากพึ่งประเทศไทยประชาชนนะบางส่วนก็อยากพึ่งประเทศไทยคนที่เขาไม่มีที่พึ่งแล้วนะเหมือนไอ้จ่าบอยมันบอกว่าไม่มีนะข่าวที่บอกว่าเขมรโวยเนี่ยไทยไม่ช่วยเนี่ยไม่มีหรอกนะแต่ลองให้ไอ้บอยเนี่ยมันจะถามมาให้ไอ้บอยเนี่ยไปสอบถามชาวบ้านลองดูนะว่ามีไหมเพราะว่าชาวบ้านที่ถูกผลกระทบเนี่ยสองหมื่นกว่าหลังคาเรือนแล้วถ้าเฉลี่ยมันกี่คนนะคิดดูครอบครัวละสามคนนี้ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วเพราะฉะนั้นคุณจะไปถามทุกคนนะจะไหวไหมบอยอยากให้บอยเข้าไปถามลองดูเนาะให้นักข่าวเข้าไปถามลองดูว่าใครเป็นคนโพสต์เนาะแน่นอนหนึ่งในนั้นต้องมีสาวคนนี้นะครับท่านผู้ชมนะสาวคนนี้ที่ ออกมาอัดคลิปนะพี่น้องอัดอั้นตันใจ เนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันเป็นผลเสียหายของเธอนะครับพี่น้อง อันนี้มันท่วมไม่เยอะนี่ก็คือวันแรกนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วผ่านมา สองสาม วันเนี่ยทุกคนคิดว่าจะยังเหลือไหมนะ เสื้อผ้าเนี่ยจะยังเหลืออยู่ไหมบอยเชื่อว่าคงไม่มีเหลือชิ้นดีแล้วนะคงไม่เหลือแหละ เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยมันก็แรงมากนะท่านผู้ชมนะมันก็แรงมากทำให้สาวคนนี้เนี่ยไม่มีทางออกขอร้องฮุนเซนนะก็ไม่ช่วยนะถ้าโพสต์บ่อยๆก็โดนเรียกตัวโดนจับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีทางออกจริงๆนะบอยนะเขาก็จำเป็นต้องอยากพึ่งประเทศไทยเพราะว่าหนึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ถือว่าช่วยเหลือคนอื่นอย่างมากเนาะแต่วันนี้ประยุทธ์พูดได้เลยว่าคนไทยนะเขาก็ไม่ช่วยเหลือเขมรอีกต่อไปไม่สนใจแล้วเนาะเคยช่วยเหลือมาตลอดเนาะเคยเลี้ยงดูมาตลอดแต่เขมรไม่เคยที่จะสำนึกบุญคุณไม่เคยที่จะให้เกียรติ สิ่งที่เห็นในวันนี้ทุกคนที่เห็นในวันนี้ที่เขาไม่เข้าไปช่วยนะไม่ใช่ว่าเขาใจดำนะไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากช่วยแต่พวกคุณทำร้ายก่อนนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากช่วยในเมื่อก่อนมันก็ไม่มีอีกแล้วสิ่งที่มองคนอื่นเนี่ยเป็นเหมือนคนตกทุกข์ได้ยากเนี่ยก็คือช่วยมาตลอดแต่วันนี้พอมีเหตุการณ์แบบนี้ก็คือไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะคือจะไม่มีเหตุการณ์ซ้ำรอยนะว่าจะให้ไทยเนี่ยไปช่วยเขมรเนี่ยเขาไปซื้ออาหารนะให้หมาจรจัดดีกว่าเพราะว่าคนไทยเนี่ยเขาก็ทำเต็มที่นะครับท่านผู้ชมนะเขาก็ทำเต็มที่แหละช่วยเหลือเต็มที่แหละแต่คนเขมรเนี่ยไม่เคยที่จะให้ความสำคัญนะประเทศไทยสักนิดเลยมีแต่ทำร้ายจิตใจนะครับทำร้ายตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันสมเหตุสมผลไม่ใช่ว่าประเทศไทยเนี่ยใจร้ายประเทศไทยรังแกคนไม่มีทางสู้ไม่ใช่ไทยทำเต็มที่นะครับนะทำเต็มที่ทำเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยคนที่เป็นศัตรูกับไทยแล้วจะให้ประเทศไทยเนี่ยยื่นมือเข้าไปช่วยมันก็คงจะเป็นไปได้ยากเนาะแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้เลยเพราะฉะนั้นในการที่พวกคุณออกมา โวยวายนะออกมาเรียกร้องสิทธิของผู้คนต่างๆมันก็คงที่จะเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปนะอย่างสาวคนนี้ก็ถึงกับคิดสั้นนะไปลองถึงกับจบชีวิตตัวเองทำไมนะแล้วจะมาโทษประเทศไทยนะมาโทษมาใส่ร้ายทั้งที่ไม่เคยที่จะให้ความสำคัญกับคนไทยด้วยซ้ำนะไม่เคยที่จะเข้าใจคนไทยด้วยซ้ำพอมาวันนี้กลับมาทำพฤติกรรมแบบนี้กลับมาทำย่ำยีหัวใจนะครับของคนไทยอันนี้บอยอดได้ได้เห็นแล้วก็คือสงสารแนวคิดนะครับพี่น้องสงสารพฤติกรรมที่ไม่มีความยางอายนะครับพี่น้องหน้าด้านไม่หยุดนะครับพี่น้องถึงกับจบชีวิตตัวเองนะทำไปเพื่ออะไรนะซึ่งคนไทยเองบอยอดเชื่อก็ว่าเขาก็คงไม่อยากให้สิ่งแบบนี้เกิดขึ้นหรอกนะแต่มันเป็นไปแล้วนะท่านผู้ชมนะแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับสาวเขมรคนนี้ถึงกับไทยไม่ช่วยนะถึงกับจบชีวิตตัวเองนะครับพี่น้องเพื่อหนีปัญหาแต่บอยอดเชื่อว่าในการที่ทำแบบนี้ก็พ่อแม่นั่นแหละนะที่เป็นคนรับใช้นะที่จะเป็นคนดูแลนะหนี้สินต่อไปถ้าหากว่าไม่ใช่พ่อแม่แล้วจะเป็นใครหรือว่าเธออยู่คนเดียวก็ไม่รู้นะครับนะแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้ครับพี่น้องก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดนะครับแรงงานลาว Channel ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวยอดเองก็ขอขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมพี่น้องสำหรับวันนี้บ่าวยอดขอลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับ